สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ Dạ xin chào nha, xin chào người Việt Nam. Người Việt Nam ơi. Cà phê nha. Ở đây em chông, em bỏ ít nước lại nha mọi người. Uhm. Bỏ ít nước lại. Cheers nha. Cà phê em, cà phê em ngồi à. <laughs> สวัสดีนะคะ ตอนเช้าๆนะดื่มกาแฟนะคะเก้าเวลาตอนเวลาเก้าโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือประมาณเก้าโมงสิบนาที แต่หนิงตื่นเช้านะคะ วันนี้นะ หนิงก็เลยดื่มเช้าค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ เป็นไงกันบ้างเอ่ย เป็นไงกันบ้างเนาะ อืม เชียสนะ อื้อหือ กาแฟดำๆแบบนี้นะ จะขมนะคะ อย่าซินเจ้าเนี่ยเหมือนกัน <laughs> กาแฟดำๆแบบนี้จะขม แต่ก็ดีต่อสุขภาพของเรานะคะ หนิงชอบดื่มมากค่ะ ไม่ใช่แก้วไวน์นะ ไม่ใช่แก้วไวน์หรือแก้วแก้วอะไรนะคะ สวัสดีนะคะ บางครั้งเขาก็คิดว่าเป็นแก้วไวน์ แต่หนิงใส่แก้วไวน์แบบนี้ค่ะ จะได้เห็นกันชัดๆว่าหนิงใส่ ดื่มกาแฟนะคะ ไม่ใส่นม ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ เสร็จแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใส่นม ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่ อะไรทั้งนั้นค่ะ กาแฟร้อนนะคะ กาแฟดำค่ะ Dạ xin chào nha mọi người ơi ถ้าเกิดว่าเราดื่มได้แบบนี้นะ ที่สำคัญคือลดน้ำหนัก ลดน้ำหนักได้ด้วยค่ะ ดีท็อกร่างกายของเรานะคะ ก็คือมันจะทำให้แบบว่าสัดแส เรามันจะทำให้แบบ เขาเรียกว่าอะไร มันก็จะทำให้ร่างกายของเราค่ะ อืม ดีท็อกซ์ใช่ไหม มันจะที่ที่แบบว่าลำไส้ของเราค่ะ จะสะอาดนะคะ ตอนเช้าๆนะ หนิงก็เออไปเข้าห้องน้ำ ถ่ายหนักถ่ายเบาอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า หนิงว่าก็ชอบดื่มกาแฟเหมือนกันนะ ไม่รู้สิ ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่า แต่ว่าหนิงอ่ะ ดื่มนะวันละหนึ่งครั้งเอง ตอนเช้าๆนะคะ ตอนเช้าค่ะ ดื่มแค่นี้หนิงว่าก็เพียงพอแล้วนะ เอ่อ ไม่ใช่บอกว่า เอ่อ ดื่ม วันหนึ่ง เอ่อ สอง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร อ่า สองสามรอบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าสองรอบก็ดีอยู่นะ ถ้าเกิดสามสี่รอบขึ้นไปอ่ะ เขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ ติดกาแฟเนาะ มันก็ไม่ดีค่ะ Cheers nha mọi người. Uống cà phê. <laughs> Cà phê là ở bên Thái Lan người ta kêu bằng cà phê. Nó giống nhau, nó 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 kêu giống bằng tiếng Anh đó mà. Ừ. Phải không? Coffee, không biết, không phải tiếng Anh thì người ta kêu bằng coffee, đúng không? Ở Việt Nam mình là cà phê là cà phê nha. Ồ, sao giống nhau? Giống tiếng Thái nha mọi người. Tiếng Việt Nam là cà phê là nó giống tiếng Thái Lan nha. Tiếng Thái Lan là cà phê, cà phê là cà phê. Phát âm thôi nha, khác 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 với phát âm mà, phải không mọi người? Đó, nó giống nhau nha mọi người. Ừ. Ừ. Nếu mà mình uh, uống cà phê như vậy á, cảm thấy là thích nha. Ừ. Cảm thấy thích lắm. À, vì là em cảm thấy ngủ ngon, xong rồi cái da mình á, da mặt mình á đẹp, nếp nhăn nha, da khô vậy bớt đi hết trơn à. Ồ, cà phê này tốt lắm nha mọi người. Da em nha, dưỡng da bây giờ em em thì từ đó tới giờ em dưỡng da bằng dầu dừa á mọi người, dầu dừa rồi xong rồi em cũng có sức uh, serum vậy chút chút mua ở bên hát tê nha, sức serum. À, tiếp theo em lấy cái dầu dừa massage mặt của em á, à, xong rồi thì em uống cà phê này, cảm thấy da mặt em á không có khô nha. Bây giờ mọi người, nó sẽ giữ độ ẩm nha. Ừ. Một phần nữa là kêu bằng gì? Ờ, cái nếp nhăn của mình á bớt đi nha. Em không có tiêm Botox, Botox gì hết nha. Filler, Botox hoặc là cái gì gì em cũng không làm nha mọi người. À, đó vậy. ดื่มกาแฟนะหนิงว่าดีนะคะหนิงว่ากาแฟดีจริงๆค่ะ มันจะไม่ มันจะชะลอความแก่ด้วยนะ ลดริ้วรอยของหนิงหน้าใบหน้าของเรานะ เมื่อก่อนน่ะ หลายปีก่อนนะคะ หนิงยังไม่ได้ดื่มกาแฟใช่ไหมคะ ช่วงหนิงเพิ่งดื่มกาแฟได้ประมาณไม่กี่เดือนกับเกือบปีนี่เองค่ะ หนิงไปศึกษาดีๆเสร็จแล้วก็หนิงดื่มทุกวันนะ อ่า บางครั้งหนิงไม่ได้ไว้วิดีโอแบบนี้ค่ะ หนิงก็ดื่มนะ ก็รู้สึกว่าดื่มกาแฟเนี่ยค่ะ ริ้วรอยบนใบหน้าของเรานะคะ ลดลงนะ มันไม่ใช่หายเลยนะ มันก็แถวอายุ เออมันก็ไปตามเวลาอายุของเรานะคะ อืม ไม่มีอะไรที่อยู่ใหม่อยู่อมตะใช่ไหมคะ <laughs> มันก็ต้องลด แต่ว่ามันก็ชะลอลดก็ยังดีนะคะ ลดริ้วรอยใช่ไหม ก็ยังดี ก็คือตายมันก็ไม่ค่อยเหี่ยวเท่าไหร่นะ หนิงก็หนิงก็เขาเรียกว่าอะไร หนิงก็ใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันมะพร้าวค่ะ นวดหน้าดีมากนะ กาแฟนะคะ ขมๆนะ ขมๆเสร็จแล้วก็หวานนิดๆฝาดนิดๆนะคะ มันก็จะมันๆนะคะ กาแฟนี่มันมีมันนะคะ ทุกท่าน อืม อืม ชอบมาก ชอบมาก หนิงชงนะ กาแฟ เอ่อ อันนี้หนิงตอนแรกอ่ะ หนิงไปซื้ออันนี้มา ที่ของ Coffee Highland เหมือนกัน เสร็จแล้วก็หนิงซื้อกาแฟของเขามานะคะ หนิงก็มาชงค่ะ ชงหน้าตาลแบบนี้นะ นี่แก้วนี้เล็กๆเองค่ะ หนึ่งนิ้วชี้ของหนิงใช่ไหม เห็นไหม ฝ่ามือของหนิงใหญ่กว่าแก้วอีกค่ะ แก้วเล็กๆเองนะ เราดื่มวันละครั้งแบบนี้ ดีต่อสุขภาพของเรานะคะ ใช่ไหม ดีต่อสุขภาพ แล้วก็ดื่มไป เอามา โอเคนะคะ วันนี้มาทักทายเนาะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดนะ หนิงไม่ได้ดูวันที่ค่ะ ตอนนี้ก็ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มั้งเนาะ ถ้าเกิดหนิงพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ หนิงไม่ดู ไม่ได้ใส่นาฬิกา วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันละกัน วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบห้า นะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่ทางพี่น้องทางบ้านเรานะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังปรารถนาเฮงๆปังๆร่ำรวยกันเงินทองกันนะคะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะคะ อืม ที่เมืองไทยทั่วโลกนะคะ เชียงตุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยาซินเจ้าเนี่ยซินเจ้า Người Việt Nam nha, chúc mọi người luôn luôn có nhiều sức khỏe và vui vẻ, hạnh phúc, bình an, thành công trong gia đình, may mắn trong công việc của mình nha mọi người. Uhm, cho <coughs> kiểu bằng gì may mắn hết tất cả nha. Sáng sớm này á, mình lựa nha, tò ăn và là ăn uống cái gì, cái nào chất lượng tốt tốt với sức khỏe, mình phải chăm cái sức khỏe của mình nha mọi người. Bye bye.